เข้าใหม่ค่ะ เจ้า NISSAN ALMERA ผ่อนฟรีดาวน์ตลอดสัญญาอยู่ที่ 5,000 กว่าๆเท่านั้นค่ะ และตอนนี้มีโปรโมชั่นจองรถเพียง 199 บาทค่ะ ปอนทำสัญญาให้ถึงที่หน้าบ้านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับปอนจากเต็นท์รถบอมคาร์เซ็นเตอร์สาขาวารินค่ะ วันนี้ปอนมีรถมาแนะนำเข้าใหม่ค่ะ เจ้า NISSAN ALMERA คันนี้ 2019 ค่ะ ราคาอยู่ที่ 329,000 บาท ผ่อนฟรีดาวน์ตลอดสัญญาอยู่ที่ 5,000 กว่าๆเท่านั้นค่ะ และตอนนี้มีโปรโมชั่นจองรถเพียง 199 บาทค่ะ ปอนทำสัญญาให้ถึงที่หน้าบ้านเลยค่ะ ปอนจะมาดูตรงหน้าข้างหน้านะคะ ก็คือกระจังหน้าตัวนี้ยังใหม่ๆอยู่นะคะ ตาไฟยังสวยๆอยู่นะคะ ใสๆอยู่ค่ะ เจ้าของมือเดียวนะคะ ส่วนล้อแม็กที่มากับตัวรถนะคะ จะเป็นขอบ 15 RE30 นะคะ ส่วนลูกค้าอยากเปลี่ยนเป็นล้อแม็กแบบไหนสามารถพูดคุยกับทางร้านเราได้ค่ะ กระจกตัวนี้นะคะ จะมีไฟเลี้ยวเสริมเข้ามานะคะ สะดวกสบายมากเลยค่ะ เดี๋ยวปอนพาไปชมข้างในกันเลยนะคะ ข้างในตัวนี้นะคะ ระบบรถจะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือจะมีเบาะสองข้างเป็นผ้ากำมะหยี่ไม่มีตำหนิอะไรนะคะ สภาพนางฟ้าหมดเลยค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นเกียร์ระบบออโต้นะคะ แล้วก็จะมีกุญแจรีโมทนะคะ ที่เราให้มา 1 ดอกนะคะ เดี๋ยวปอนจะพาเข้าไปดูข้างในเลยนะคะ พวงมาลัยตัวนี้นะคะ จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าปกตินะคะ ไม่มีมัลติฟังก์ชันค่ะ เลขไมล์ตัวนี้จะอยู่ที่ 85,527 กิโลนะคะ ปี 2019 ปอนถือว่าใช้งานน้อยมากที่สุดเลยค่ะ และส่วนข้างในตัวรถนะคะ ก็คือยังจะใหม่ๆอยู่เลยค่ะ คันนี้มีแอร์แบ็กให้ 2 คู่หน้านะคะ แล้วก็มีฝั่งคนนั่งและก็ฝั่งคนขับค่ะ และส่วนตัวฟังก์ชันนะคะ ก็คือแอร์ตัวนี้ใช้ได้ปกติเลยค่ะ และก็จะมีวิทยุเครื่องเสียงอะไรก็คือปกติหมดเลยค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นเบาะกว้างแบบนี้เลยสามารถนั่งได้ 3-4 คนเลยนะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วให้ด้วยนะคะ ตอนนี้ใหม่ๆอยู่เลยค่ะ สภาพนางฟ้ามากค่ะ ไม่มีตำหนิอะไรทั้งสิ้นเลยค่ะ มาดูข้างหลังของเจ้าอเมร่าคันนี้นะคะ มีไฟถอยคันนี้นะคะ ก็ข้างในก็คือกว้างมากเลยนะคะ สามารถใส่ของได้เยอะเลยนะคะค่ะ แล้วก็จะมีด้านล่างตัวนี้นะคะ ก็คือมีอุปกรณ์ให้ครบเลยค่ะ แม่แรงอะไหล่บล็อกขันล้อ แล้วก็ยางอะไหล่นะคะ ตอนนี้มีโปรแค่ 199 บาทเท่านั้นนะคะ สามารถเข้ามาจองกับปอนได้เลย คันนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังไฟ 3 จุดนะคะ คือคันนี้ก็คือปลอดภัยแน่นอนค่ะ เดี๋ยวปอนพาไปดูห้องเครื่องกันเลยนะคะ เครื่องตัวนี้นะคะ ก็คือสภาพเดิมหมดเลยนะคะ ไม่มีตกแต่งอะไรนะคะ เราแค่ปัดกวาดเช็ดถูแล้วก็มานำมาขายให้ลูกค้าค่ะและมอกฝากระโปรงก็คือธรรมดาหมดเลยนะคะ ส่วนฝากระโปรงตัวนี้จะไม่มีแผ่นกันความร้อนนะคะค่ะใครที่สนใจคันนี้นะคะ ปอนจะย้ำราคาอีกทีนะคะ NISSAN ALMERA นะคะ ปี 2019 ราคาอยู่ที่ 329,000 บาท ผ่อนฟรีดาวน์จะอยู่ที่ราคา 5,000 กว่าๆเท่านั้นเองค่ะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ สามารถติดต่อปอนโดยตรงได้เลยที่เบอร์โทร 064-130-1905 เซลปอนค่ะ และเบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยนะคะ และโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ จองรถเพียง 199 บาทนะคะ ปอนทำสัญญาให้ถึงที่บ้านแล้วค่ะ แล้วก็ส่งรถฟรีทั่วไทยเลยค่ะ ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นรถคันไหนปอนฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ